รถเก๋งใช้งานราคาประหยัดประหยัดผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาท แนะนำคันนี้เลยค่ะ เจ้า Nissan Almera นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคาพิเศษพิเศษมากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งาน เก๋แนะนำคันนี้เลยนะคะ คุณจะได้รถสวยรถดีไปใช้งานกันแน่นอน สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดอีกคันนะคะ วันนี้พามาพบกับเจ้า Nissan Almera นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาท ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ราคาประหยัดประหยัดเก๋แนะนำคันนี้เลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะกับรถนะคะ คุณภาพเกรด A รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนกับรถคันนี้นะคะ สภาพใหม่ๆเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมกันเลยนะคะ มาชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนี่เลย ได้โคมไฟแบบ multi-reflector แบบนี้เลยนะคะ สวยๆ กระจังหน้ายังสวยๆ เดิมๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องด้วยนะคะ ทุกอย่างนะคะ สวยๆ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆเลย ยังสันเหลี่ยมยังคมๆอยู่นะคะนี่เลย ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถใช้งานราคาประหยัดแนะนำคันนี้เลยนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของล้อนะคะ ล้อได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนิสสันเลยนะคะ เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ส่วนตัวยางนะคะ ได้เป็นยางปี สิบเก้า นะคะ นี่เลยยังใช้งานได้อยู่นะคะ ซุ้มเนาะซุ้มล้อด้านในนะคะ ก็ยังปกติทุกอย่างนะคะ สวยชมกันต่อนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเขาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนี่เลยนะคะ ชุดไฟเลี้ยวเลย มาชมในส่วนของกระจกรถนะคะ กระจกรถนี่เลย เป็นกระจกรถเดิมจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ของนิสสันนี่เลยบ่งบอกทุกบานเลยนะคะ ว่าเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานแน่นอน ไม่มีรอยแตกร้าวใด ๆ เลยนะคะ คันนี้ติดกันสาดมาเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลยอเมร่ากันสาดมาเรียบร้อยเลยนะคะ ไปชมในส่วนของด้านในกันเลยนะคะ แผงข้างประตูนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ มือจับเป็นสีดำตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าด้านล่างมีที่วางแก้วมีชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยนะคะ ซอกหน้าตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ รถคันนี้นะคะ ยังสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ สลับเดินด้ายสีแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะยังใหม่ๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของ ตัวปรับเบาะได้เป็นแบบมือยกนะคะ แล้วก็น็อตซอกเสาบีตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังแผงข้างประตูตรงนี้ก็ยังสวยๆนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันมือจับเป็นสีดำตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยเป็นเบาะผ้าสะอาดสะอาดนะคะ เป็นเบาะผ้าสองหมอนนะคะ ถือว่ารถใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะ ตรงคอนโซลกลางนะคะ สามารถเป็นที่พักแขนแล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ นี่เลยสะดวกสบายมากเลยนะคะ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะคะ ได้คันนี้ได้แผ่นรองมาด้วยนะคะ คอนโซลกลางสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กับราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาพิเศษพิเศษสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายคันนี้ได้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ โลโก้ Almera ยังอยู่ครบๆเลย แล้วก็โลโก้นิสสันยังอยู่ครบๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ ถือว่ารถใช้งานมาน้อยๆราคาประหยัดประหยัดนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ได้เซ็นเซอร์หลังมาด้วยนะคะ นี่เลยใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวส่วนถัดไปนะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ มาชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ อ่า ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆคานตรงๆเลยนะคะ นี่เลยคานยังตรงๆ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนรถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยเปลี่ยนสีนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานนี่ค่ะซีลทางมะพร้าวเดิมๆเลยนะคะซีลทางมะพร้าวเดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลย ได้ยางอะไหล่มาด้วยนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าสวยคุ้มๆแน่นอนค่ะ มาดูด้านบนกันนะคะ ฝากระโปรงท้ายคันนี้นะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลย เดิมๆจากโรงงานทุกส่วนเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยนะคะ ไม่เคยโดนขันโดนไขเลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้อง ผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ แผงข้างประตูเขาก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันนะคะ นี่เลยมือจับเป็นสีดำตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า มีชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยนะคะ นี่เบาะผ้า สวยๆด้านในห้องผู้โดยสารกว้างๆเลยนะคะได้เบาะผ้าสวยๆใหม่ๆเลยถือว่ารถใช้งานมาน้อยๆกับราคาพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานเก๋แนะนำคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะมาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันนะคะ คันนี้ได้แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันมือจับเป็นสีดำตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าด้านล่างมีที่วางแก้วมีชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยนะคะซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลยโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะซื้อรถกับทางเพชรยนต์มั่นใจได้เลยนะคะคุณภาพของตัวรถคุณจะได้รถดีรถสวยไปใช้งานแน่นอนเพราะเราคัดรถพิเศษเกรด เอ มาให้ลูกค้าแล้วนะคะตัวเบาะนี่เลยเป็นเบาะผ้าเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีแดงสวยๆเดิมๆเลยนี่เลยค่ะสวยๆเลยนะคะท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานคันนี้ถือว่าประหยัดมากๆเลยแล้วก็ตัวปรับเบาะนะคะเป็นแบบมือยกปรับได้หกทิศทางนะคะฝั่งตรงนี้นะคะซอกเสาบีน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะรถสวยๆคุณภาพเกรด เอ แบบนี้นะคะสนใจรีบทักหาเก๋ด่วนเลยนะคะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดของด้านในไปชมกันต่อเลยนะคะ มาชมในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยคันนี้นะคะได้เป็นแบบสามก้านนะคะได้แอร์แบ็กมาด้วยนะคะนี่เลยพวงมาลัยสวยๆแล้วก็ตัวหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะคะนี่เลยยังใช้งานได้ปกติแล้วก็ไม่มีร่องรอยขาดเลยนะคะยังเป็นส่วนเดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะรถคันนี้นะคะก็คือเลขไมล์เขาวิ่งไปอยู่ที่ หกหมื่น นะคะกับรถปี สองพันสิบเก้า ถือว่ารถใช้งานมาน้อยมากๆเลยคอนโซลด้านหน้านะคะนี่เลยสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะคอนโซลหน้าสวยๆไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะยังใหม่ๆเลยนะคะฝั่งนี้นะเป็นเก๊ะใส่เอกสารคู่มือรถนะคะส่วนตัววิทยุนะคะได้เป็นวิทยุแบบเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยมาดูตรงแอร์นะคะแอร์ได้เป็นแบบ manual นะคะปรับได้สี่ระดับเลยนะคะใช้งานได้ปกติแอร์เย็นมากๆเลยนะคะส่วนคอนโซลด้านกลางนะคะมีที่วางแก้วให้สองจุดนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มานะคะนี่เลยใช้งานได้ง่ายๆมากเลยนะคะท่านใดที่มองหารถใช้งานนะคะคันนี้ถือว่าคุ้มๆมากเลยนะคะด้านบนนะคะม่านบังแดดนะนี่ใช้งานได้ปกติส่วนตัวไฟใช้งานได้ปกติเช่นกันนะคะทุกอย่างยังสวยเดิมนะคะกับราคาพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะถือว่าได้รถสวยรถเก๋งไปใช้งานแบบนี้เลยนะคะรถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดที่มองหารถใช้งานสามารถโทรสอบถามข้อมูลที่เก๋ได้เลยนะคะรถคันนี้สวยคุ้มประหยัดแน่นอนค่ะเดี๋ยวส่วนถัดไปนะคะเก๋จะพาทุกท่านไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน ไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ห้องเครื่องยนต์ยังสวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันเลยนะคะ แล้วน็อตทุกตัวเม็ดอาร์ตทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบๆ สติกเกอร์ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ดูแลมาอย่างดีนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า คุณภาพของตัวรถนะคะ เครื่องยนต์นี่เลย ไม่มีร่องรอยหยดน้ำมันใดๆเลยนะคะ นี่เลยห้องเครื่องยนต์แห้งๆสะอาดๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้านี่นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลย ฝากระโปรงหน้านะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงาน ยังมีมอกนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ กับราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สวยเดิมๆแบบนี้รีบโทรหาเก๋ด่วนเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ เก๋แนะนำคันนี้คุณจะได้รถเก๋งราคาประหยัดประหยัดไปใช้งานกันแน่นอน ผ่อนสบายๆที่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลย สามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆ กับเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม หรือจะมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถมาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรี สามารถโทรสอบถามเส้นทางที่เก๋ได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจในตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้พิเศษมากๆกับราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ รถเก๋งราคาประหยัดผ่อนสบาย แล้วก็คุณภาพเกรด เอ ต้องมาซื้อรถที่เพชรยนต์เท่านั้นค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนอีกนะคะ ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่แน่นอนกับคลิปถัดไปของเก๋กับรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดนะคะ เก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดอีกเยอะมากมาย เดี๋ยวเก๋มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ